ครับสวัสดีครับผมช่างปูนะครับจาก AP SOLAR นะครับวันนี้เราจะมาสาธิตการติดตั้งตัวไมโครนะครับ วิธีการนะครับขั้นแรกเนี่ยเรายึดตัวอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับให้แน่นหนานะครับ เมื่อแน่นหนาเสร็จแล้วปุ๊บ เราใช้ตัว สายของตัวแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับยึดเข้ากับตัวไมโครนะครับบวกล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 บนะครับบวกลบบวกลบบวกลบทั้งหมดมี4 MPPT นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฟสีแดงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไฟสีแดงที่อยู่ช่องนี้นั่นคือหมายความว่าแสดงสถานะ DC นะครับไฟเข้าแล้วนะครับสีน้ำเงินยังไม่เข้านะเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบตัวนี้นะครับไฟ AC นะครับ การเสียบก็เสียบให้ตรงล็อกมันนะครับให้ดังแก๊กด้วยนะครับอันนี้ดังแก๊กแล้วนะครับเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมีไปเปิดไฟตัว AC นะครับหลังจากที่เราเสียบตัวด้านไฟ AC แล้วนะครับตรงไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็มาเปิดตัวนี้นะครับ ไฟเข้านะครับเสียบไปแล้วปุ๊บตอนนี้ไฟ AC นะครับได้ไปจ่ายที่ตัวไมโครอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์ในการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์หรือโซลาร์เซลล์ของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกนะครับ ก็จะมีฟิวส์นะครับ ฟิวส์หนึ่งชุด พร้อมตัวนี้ตัว smart meter นะครับตัว smart meter ตัวนี้ ทำการย้อนได้นะครับโดยตั้งค่าในที่แอปพลิเคชันของ d e y Cloud นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ฝั่ง AC นะครับ เข้า AC ตรงนี้แล้วเข้าโหลดนะครับโหลดในการใช้ไฟไม่ว่าเราจะใช้ไฟจะเชื่อมกับไฟบ้านแล้วก็เข้าชุดนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ surge กันฟ้าผ่านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นชุด ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราทำการ on ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ กินไฟอยู่เท่านี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบโหลดนะครับเราจะมาทดลองในการเสียบโหลดโดยการใช้ชาร์จรถไฟฟ้าครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับในการใช้โหลด นะครับอันนี้เป็นปลั๊กที่เราเสียบพ่วงมาจากตู้ control เมื่อกี้ที่เราแนะนำไปนะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับไป แดงแล้วนะครับ เราจะชาร์จรถไฟฟ้า โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับ หลังจากที่เราเสียบที่ชาร์จแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเมื่อกี้นะครับ สังเกตจะมีไฟขึ้นสีเขียว นี่นะครับมีการชาร์จตอนนี้ 95% นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับสถานะการชาร์จ ก็เราใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ในการชาร์จรถ ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นการสาธิตการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับสนใจ สอบถามหรือทักมาที่เพจ AP SOLAR ได้เลยนะครับ